นี่คือสถานที่จอดพักรถสำหรับคนเดินทางในอเมริกานะคะ เข้าไปเลยค่ะ เปิดเข้ามา เราก็จะเห็นโอ้โห ห้องกว้างใหญ่ ทั้งสองข้างก็จะเป็นห้องน้ำจ้ะ เข้ามาดูในห้องน้ำก็มี ไม่มีอะไรมากนอกจากสิ่งที่จำเป็นเนาะ แต่ที่สำคัญเพื่อนๆมาดูสิ ความสะอาดค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูไปทางไหนก็สะอาดสะอ้าน แล้วข้างนอก เขาก็จะมี vending machine หรือถ้าคุณหิวน้ำมีอะไรคุณสามารถไปหยอดเหรียญได้นะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงรัฐอลาบามาค่ะ เขาก็จะมีโบรชัวร์สวยๆไว้ให้นักท่องเที่ยวนะคะ ใครสนใจก็หยิบได้ฟรีค่ะ ส่วนห้องน้ำก็มีหลายประเภทมีทั้งแบบครอบครัวด้วย เอาละค่ะ เราจะเปิดออกมาดูบรรยากาศข้างนอกกันเลยนะคะ ด้านนี้เพื่อนๆก็จะเห็นรถพ่วงหรือรถทรัคใหญ่ๆ เพราะในการขับรถพ่วงใหญ่ๆอย่างนี้ที่อเมริกา ถ้าคุณอยากจะขับวันหนึ่งละ11 12 ชั่วโมง คุณต้องพักเบรกค่ะเพื่อนๆนะคะ ต้องพักเบรก ต้องมีที่ให้จอดแล้วก็พักค่ะ นี่แหละค่ะ Rest Area นี่จะเป็นที่สำคัญมากสำหรับ semi truck เพื่อที่จะพักเบรก เราเห็นโบรชัวร์สวยๆ เราก็อยากจะดูนะคะ ลองเปิดดูแล้วว่าข้างในนี้เป็นอะไรส่วนมากก็เป็นแผนที่ทางหลวงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีที่แนะนำว่าที่เที่ยวที่ไหนนะในอลาบามานี่แหละค่ะ แล้วเขาก็จะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งโดยเฉพาะนี่ไงคะ
เขาทำหนังสือท่องเที่ยวอย่างดีเลยเพื่อนๆ เล่มเบ้อเร่อเลยเห็นไหม เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวคนเดินทางไปผ่านไปผ่านมาไม่เพื่อนๆเขาจะมีที่ให้พักเลยอ่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นของพวก semi truck อีกด้านหนึ่งเป็นของคนเดินทางที่เป็นรถใช่ไหมคิดว่าเราจอดผิดข้าง <laughs> ไหมพวกรถเขาจะไปจอดข้างโน้นแต่ด้านนี้จะเป็นพวก truck ทั้งหลาย เดี๋ยวเรามาจอดผิดข้าง อ่ะไม่เป็นไรอ่ะมันไม่ค่อย busy วันนี้เนาะ
จึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมที่อเมริกาเขามี แต่ละรัฐมีที่ไว้ให้จอดพักรถหรือ Rest Area สำหรับคนที่เดินทางค่ะ อเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่โตมาก มีตั้ง 50 รัฐนะเพื่อนๆ การเดินทางก็เยอะมากนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้รับเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับเรื่อง Rest Area หรือสถานที่พักรถของประเทศอเมริกาค่ะ There are 50 states in USA. Travel is very important for us, and thank you so much to watch this video about Rest Area in USA.